เอ่อ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นต้นที่ ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็มีกิ่งแขนงนี่สี่มีสี่กิ่งสี่ก้านนะครับ ทุกคน เอ่อผมอยากจะบอกว่าอย่างเนี้ยเขาก็จะมี เหมือนเรามีบ้านอยู่หนึ่งหลังใช่ไหมแล้วเราก็จะมีสี่ห้องนอนครับแบบเนี้ย แล้วหัวเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ทุกคนเขากำลังจะสร้างนี่ เง่าหนึ่งเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ หนึ่งรากหนึ่งกอแล้วก็เนี่ยสองกอตามกิ่งของเขาเลยนะครับ แล้วก็สามกอจะอยู่ทางนู้นแล้วก็สี่กอจะทางนี้นะเนี่ย คือกอนี้จะอ่อนก็คือเขากำลังสร้างเห็นไหมทุกคนถ้ากอนี้อ่อนเขากำลังสร้าง ถ้ากอไหนแก่แล้วอย่างนี้ อย่างนี้แก่แล้วเนี่ยถ้าเห็นไหม เนี่ยแก่แก่แล้วดำดำหน่อยดำกว่านี้ก็คือนี่จะเป็นหัวแล้วทุกคนเห็นไหม นี่หลายคนเนี่ยชอบไปหักนะครับหัก หักปุ๊บเอามาซ่อมต้นข้างๆแล้วซึ่งมันมันงามอย่างนี้แล้วมันบังหมดแล้วแล้วที่เอาไปซ่อมข้างๆใช่ไหม มันก็ไม่โตไม่มีหัวหรอกครับแล้วก็ที่หักไปอ่ะ ข้างล่างเขาเนี่ยจะ หยุดโตทันทีหรือฝ่อไปเลยนะครับเราไม่ได้หัวตรงนี้เลยนะ ฝั่งนี้ฝั่งที่หักเราจะไม่ได้เลย แล้วก็เนี่ยนะครับ อืมเนี่ย ดูดูทุกคน แต่นี่เสียดายไปหน่อยครับปลูกปลูกทีไปนิดนึงแล้วก็แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่นะ เดี๋ยวอืม ผมไปแล้วครับกลับบ้านกันปกตินี่ถ้ามือเปื้อนแบบนี้นี่ผมจะไม่จับโทรศัพท์เด็ดขาดเลยนะเพราะเพราะว่าผมเนี่ย ผมกลัวโทรศัพท์ผมพังนะ ผมไม่ชอบอะไรที่มันสกปรกสกปรกแล้วก็ไปจับโทรศัพท์จับอะไรแต่ตัวผมเนี่ยสกปรกตลอดอยู่แล้วครับทั้งวันเพราะว่าผม เนี่ยลุยทำนู่นทำนี่ผมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ